วันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวคราวเล่าสู่กันฟังนะครับ มีสองผัวเมีย แต่สามีเขาเสียชีวิต นักข่าวก็เลยเข้าไปถาม สามีเขาทำไมถึงเสียชีวิต เพราะว่าสามีเขาเนี่ยตายแบบผิดธรรมชาติ โดนฆาตกรรม นักข่าวก็สัมภาษณ์บอกว่าถามสามีก่อนมีชีวิต เป็นคนนิสัยลักษณะเป็นแบบไหน ผู้หญิงคนนี้ก็คือภรรยาตอบว่าสามีฉันน่ะดีทุกอย่าง ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าผัวฉันดีทุกอย่าง ไปไหนมาไหนก็คอยโทรหาตลอด ทั้งๆหนูทำผิด เขาก็ให้อภัยตลอด แล้วก็ไม่ได้เกี่ยงว่าหน้าตาหนูน่ะดีหรือไม่ดี เวลาหนูเศร้ากลุ้มใจเขาก็มาปลอบ มาดูแล อยากได้อะไร เขาก็เอามาให้ อยากได้แบบไหน เขาก็ support ให้ตลอด เทียบจะเป็นพ่อคนที่สองในชีวิตของหนู ผัวคนนี้เป็นผู้ที่มีพระคุณอย่างสูง ถ้าไม่มีผัวคนนี้ก็ไม่มีวันนี้ ก็เลยนักข่าวถามว่าสอบถาม ในเมื่อมีผัวดีสักขนาดนี้ แล้วจะมีผัวคนเดียวได้อย่างไร